สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วกับช่องโลม่อนแฟมิลี่วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆของความรักความผูกพันระหว่างแม่แมวกับลูกแมวจะซาบซึ้งตรึงใจแค่ไหนมารับชมกันเลยค่ะ มีแม่แมวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเก่าๆกับลูกๆของมัน ทุกวันมันจะออกไปหาอาหารเพื่อเอามาให้ลูกๆของมันแต่ทุกครั้งมันจะให้ลูกของมันกินก่อนเสมอเมื่อเหลือจากลูกของมันกินแล้วมันถึงจะยอมกิน วันหนึ่งเกิดพายุฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากน้ำได้พัดเอาบ้านที่มันอยู่พังเสียหายแม่แมวกับลูกแมวต้องพลัดพรากจากกัน น้ำเริ่มขึ้นสูงมากแม่แมวตัดสินใจว่ายน้ำเพื่อตามหาลูก ในที่สุดมันก็ได้พบกับลูกของมัน มันพาลูกๆของมันเข้าไปหลบฝนอยู่ในถ้ำที่อยู่บนเนินเขาสูง ด้วยความเหนื่อยล้าแม่แมวและลูกแมวจึงผล็อยหลับไป เมื่อแม่แมวตื่นขึ้นก็จะออกไปหาอาหารมาให้ลูกๆแต่ก็ได้พบกับเจ้าหมีตัวใหญ่ซึ่งนอนผอมโซหมดสติอยู่ในถ้ำด้วยความสงสารแม่แมวจึงแบ่งอาหารที่หามาให้กับเจ้าหมีตัวใหญ่เจ้าหมีขอบคุณแม่แมวทั้งสองเป็นมิตรที่ดีต่อกัน วันหนึ่งขณะที่ลูกแมวกำลังเล่นอย่างสนุกสนานก็มีหมาป่าตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้นและพยายามจะเข้ามาทำร้าย โชคดีที่เจ้าหมีผู้กล้าหาญได้เข้ามาช่วยเหลือและสามารถปกป้องลูกแมวไว้ได้อย่างปลอดภัยเพราะความดีของแม่แมวทำให้ลูกแมวปลอดภัยและมีชีวิตที่มีแต่ความสุข